จากผลการขับเคลื่อนการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี ห้าจี ของคณะกรรมการขับเคลื่อน ห้าจี แห่งชาติ สู่การพัฒนา ห้าจี Smart Station ณ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์โดยการรถไฟแห่งประเทศไทย ภายใต้การสนับสนุนของกองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ผ่านโครงข่ายอัจฉริยะ True ห้าจี ได้ดำเนินการนำเทคโนโลยี ห้าจี เข้ามาเพื่อสนับสนุนการอำนวยความสะดวกในการให้บริการประชาชน ณ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ สร้างความปลอดภัย สร้างรอยยิ้ม ความสุข และประสบการณ์ตรงในการใช้งานเทคโนโลยี ห้าจี ผ่านการรับบริการระหว่างการเดินทาง ด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีความปลอดภัย สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์มีระบบรักษาความปลอดภัยอัจฉริยะด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ ผ่านโครงข่าย ห้าจี ที่จะคอยตรวจตราความปลอดภัยภายในพื้นที่สถานีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยจะสามารถช่วยเหลือผู้โดยสารหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน พร้อมทั้งสามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวของผู้โดยสารที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้อย่างทันท่วงที นอกจากนี้ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ได้สร้างประสบการณ์ใหม่ในการอำนวยความสะดวกแก่ผู้โดยสาร ด้วยเทคโนโลยีหุ่นยนต์อัจฉริยะ SRT BOT เพื่อให้บริการข้อมูลและการนำทางภายในสถานี ผ่านโครงข่าย ห้าจี โดยสามารถตรวจจับใบหน้าผู้ใช้ และตอบโต้กับผู้ใช้งานได้ถึง สอง ภาษา พร้อมทั้งแสดงแผนที่และนำทางไปยังพื้นที่เป้าหมายภายในสถานีได้อย่างสะดวก แม่นยำ และถูกต้อง สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ได้คำนึงถึงการให้บริการประชาชนในทุกกลุ่มและทุกช่วงวัย เพื่อให้ผู้โดยสารได้รับบริการที่สะดวกสบาย โดยการยกระดับการให้บริการการเดินทางภายในสถานี ด้วย Smart Wheelchair หรือรถเข็นอัจฉริยะผ่านโครงข่าย ห้าจี โดยผู้โดยสารสามารถใช้บริการ Smart Wheelchair เพื่อเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางภายในสถานีได้อย่างสะดวกและปลอดภัย เป็นมาตรฐานสากล การรถไฟแห่งประเทศไทย ได้มุ่งมั่นในการพัฒนาการให้บริการด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน โดยเริ่มจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สถานีแห่งอนาคต เพื่อรองรับการเป็นศูนย์กลางการเชื่อมต่อระบบรางที่ล้ำสมัยของประชาชนทุกคน เพื่อวันนี้และอนาคตของประเทศไทย สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สถานี ห้าจี อัจฉริยะเพื่อคนไทย